สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CyclingStory ปั่นหาเรื่องวันนี้ CyclingStory เราจะพาไปดู 9 จักรยาน Endurance ที่ปั่นแล้วสบายนะครับ ต้องบอกว่าคนที่ชอบสไตล์ Endurance หรือว่าปั่นระยะทางไกลๆ จักรยานที่เหมาะกับเราคือปั่นแล้วค่อนข้างที่จะ save ร่างกายเรานะครับ เอาง่ายคือไม่ได้ปวดเมื่อยร่างกายนะครับ เพราะนั้นเราต้องหาจักรยานที่เป็น Endurance เดี๋ยวเราดูครับว่าทาง Cycling News เขาให้ 9 จักรยานมาว่ามีจักรยานคันไหนบ้างที่ปั่นแล้วสบายในสไตล์ Endurance เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านไหนชอบคอนเทนต์สไตล์ CyclingStory ปั่นหาเรื่อง อย่าลืมนะครับ อย่าลืมผมฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนดังๆ ให้กับทาง CyclingStory กันด้วยนะครับ และทาง CyclingStory เองต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สมัครกันเข้ามา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่อง CyclingStory ของเราด้วยนะครับ ครับต้องบอกว่าจักรยานประเภท Endurance เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบปั่นระยะทางไกลๆนะครับ เช่น 200 โล 300 โล หรือคนที่ชอบปั่น Audax ครับ ต้องบอกว่าก่อนที่โควิดจะมีมา Audax ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เราจะสังเกตว่าทุกสนามทุกจังหวัดของ Audax เนี่ยคนก็เข้าร่วมเป็นอย่างมาก Audax เขาจะมีระยะทางคือ 200 300 400 600 อันนี้คือได้ Super Audax นะครับ อาจจะมีตัว 1,000 แล้วก็ 1,200 และ 1,400 ล่าสุดที่ผมเห็นมาคือเขาปั่นรอบภาคอีสานเลยครับ สตาร์ทอยู่ที่ตัวปากช่องวนไปอุบลราชธานีวนเข้ามาทางจังหวัดเลยเข้ามาทางชัยภูมิ แล้วก็มาจบที่ปากช่องเหมือนเดิม อันนี้คือระยะทาง 2020 กิโลนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่ชอบการปั่นระยะแบบนี้หรือว่าระยะทางไกลจักรยานที่เป็น Endurance เนี่ยก็เหมาะกับประเภทแบบนี้นะครับ หรือเราสังเกตง่ายครับจักรยานที่เป็น Endurance เนี่ยเราดูเฟรมก็ได้นะครับ เฟรมตัว Head Tube หรือว่าตัวคอมันจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังจะ slope ลงมาเล็กน้อยอย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าทาง Cycling News เขาจัด 9 จักรยานที่เป็น Endurance มาให้เราดู เดี๋ยวผมขอเริ่มที่อันดับสุดท้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะขอเริ่มอันดับที่ 9 ก่อน ครับเราดูจักรยานลำดับที่ 9 ที่ทาง Cycling News เขาจัดลำดับไว้อันดับที่ 9 คือ Cannondale Synapse 105 นั่นเองครับ ต้องว่า Cannondale ตัวนี้สำหรับคนที่ชอบปั่นระยะทางไกลๆ หรือว่าสะสมกิโลนะครับต้องว่าคันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการปั่นไกลๆเลยนะครับ และเขาบอกว่านะครับตัว Cannondale Synapse 105 คันนี้ต้องบอกว่าตัวบันไดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาทำให้น้ำหนักจักรยานรวมเนี่ยเบาขึ้นทำให้ปั่นได้ไกลขึ้นนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเฟรมเองหรือตัวตะเกียบนะครับก็ทำมาจากคาร์บอนเองนะครับ ต้องบอกว่าน้ำหนักของเจ้า Cannondale Synapse 105 คันนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักอยู่ที่ 8.9 กิโลนะครับ ไซส์คือ 51 นั่นเองนะครับ และเขาบอกว่าเหตุผลที่ต้องซื้อจักรยานคันนี้เขาบอกว่า 1. ด้วยความทนทานของอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ รวมถึงน้ำหนักเฟรมที่เบา และก็มีเรื่องของ Aerodynamic ในลักษณะการดีไซน์เฟรมของเจ้า Cannondale Synapse 105 คันนี้ด้วยนะครับ ส่วนชุดขับเคลื่อนที่ให้มาเป็นของ Shimano 105 หรือว่า 105 นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Front Derailleur และก็ Rear Derailleur หรือว่าเกียร์หน้าเกียร์หลังใช้ของ Shimano 105 ทั้งหมดเลยนะครับ และรวมไปถึงขนาดหน้ายางครับที่สามารถใส่ยางได้ถึงขนาด 32 มิลลิเมตรต้องบอกว่าเป็นขนาดหน้ายางที่กว้างเลยนะครับ นี่แหละครับที่ทำให้เหตุผลว่าคันนี้ปั่นสบายนั่นเองนะครับ ครับเราดูจักรยานลำดับที่ 8 ที่ทาง Cycling News เขาจัดลำดับไว้ลำดับที่ 8 คือ BMC Road Machine 1 นั่นเองนะครับ และหลายคนก็คงสับสนระหว่างตัว Road Machine 1 กับตัว Team Machine นั่นเองครับตรงว่า 2 รุ่นนี้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้าเราดูรายละเอียดแบบลึกๆ จะเห็นว่าตัว Road Machine 1 ที่เป็น Endurance นะครับ ระยะเอื้อมเนี่ยเขาจะสั้นกว่าตัว Team Machine แล้วก็ระยะ stack เนี่ยเขาจะสูงกว่าตัว Team Machine ทำให้คนที่ปั่นจักรยานที่เป็นตัว Road Machine 1 เนี่ยปั่นแล้วหลังตรงขึ้นปั่นแล้วนุ่มสบายนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักของเจ้า Road Machine 1 ตัวนี้อยู่ที่ 7.55 กิโลนะครับ ต้องบอกว่าไซส์นี้คือไซส์ 47 นั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ปั่นแล้วนุ่มนวลคือขนาดหน้ายางที่สามารถรองรับได้ที่ 33 มิลลิเมตร และชุดขับเคลื่อนของเจ้า Road Machine 1 คันนี้เขาใช้ชุดขับเคลื่อนของ Slamless AXS นั่นเองครับ เราดูจักรยานลำดับที่ 6 ที่ทาง Cycling News เขาจัดไว้ลำดับที่ 6 ในส่วนของยานที่เป็น Endurance นะครับ ก็คือเจ้า Trek Domane SL6 นั่นเองครับ ต้องบอกว่า Trek เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในบ้านเรานะครับ คนที่ใช้ Trek Domane SL6 เขาบอกว่าเป็นจักรยานที่เวลาเราปั่นแข่งหรือว่าปั่นระยะทางไกลๆเนี่ย เวลาเราหยุดปั่นหรือว่าปั่นเสร็จนะครับต้องว่าสภาพร่างกายยังฟิตยัง fresh อยู่เสมอเลยนะครับ และน้ำหนักของเจ้า Trek Domane SL6 คันนี้อยู่ที่ 9.3 กิโลครับ อันนี้คือน้ำหนักเฉลี่ยของเขา รวมไปถึงตัวขนาดยางครับ สามารถรองรับยางได้ที่ 38 มิลลิเมตรเลยนะครับต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ และส่วนชุดเกียร์ที่เขาใช้ชุดเกียร์ของ Shimano Ultegra R8000 นั่นเองนะครับ ครับเราดูจักรยานลำดับที่ 6 กันนะครับ ของทาง Cycling News เขาจัดไว้ลำดับที่ 6 คือ Fuji Sportif 1.3 Disc นั่นเองครับ ต้องบอกว่า Fuji เนี่ยเราคุ้นชื่อเป็นอย่างมากนะครับในจักรยานบ้านเรานะครับ Fuji ตัวนี้ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เริ่มปั่นจักรยานใหม่ๆ ที่ชอบปั่นระยะทางไกลๆนะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าตัวเฟรมเนี่ยตัวที่เป็นตัว Head Tube หรือว่าตัวคอนะครับจะยกสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ slope ไปด้านหลังนี้จะช่วยให้เราไม่ต้องก้ม ส่งผลให้เราปั่นสบายยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และทางฟูจินะครับเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าจักรยานรุ่นนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเร็วนะครับ แต่เขาออกแบบมาให้สะดวกสบายและปั่นระยะทางไกลๆนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักของเจ้า Fuji Sportive 1.3 Disc คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าน้ำหนักเนี่ยมากกว่าใครเพื่อนเลยครับที่พูดมาก่อนหน้านี้นะครับ น้ำหนักเขาอยู่ที่ 10.1 กิโล หน้ายางที่เขาสามารถรองรับได้คือ 32 มิล หน้ายางก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ ส่วนชุดเกียร์เนี่ยเขาใช้ชุดเกียร์ของ Tiga Shimano Tiga นั่นเองนะครับ ตัวตะเกียบเป็นตัวคาร์บอนชุดเฟรม ตัวเฟรมใช้เป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ ครับเราดูจักรยานลำดับที่ 5 ที่ทาง Cycling News เขาจัดลำดับไว้ลำดับที่ 5 คือเจ้า Specialized S-Works Rubik eTap นั่นเองครับ ต้องบอกว่าเจ้า Specialized เนี่ยน้ำหนักเบาเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ 7.5 กิโล และก็ขนาดหน้ายางที่สามารถรองรับได้เนี่ยอยู่ที่ 33 มิลลิเมตรต้องบอกว่าเป็นหน้ายางที่กว้างเลยทีเดียวนะครับ และเจ้า S-Works Rubik คันนี้ต้องบอกว่าคนที่ชอบปั่นระยะทางไกลๆที่มีถนนขรุขระปั่นในเมืองหรือว่าถนนลูกรัง เจ้าจักรยานตัว S-Works Rubik คันนี้ต้องบอกว่าเป็นยานที่เหมาะเลยทีเดียวนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งของเจ้า S-Works Rubik คือในอนาคตเนี่ยเขาจะให้มีตะเกียบที่เป็นโช้คที่สามารถปรับระยะยุบได้อยู่ที่ 20 มิลนั่นเองครับ จะทำให้การปั่นยานนิ่มนวลมากขึ้น และทาง Specialized นะครับยังได้ออกมาบอกอีกนะครับว่าเจ้า S-Works Rubik คันนี้ไม่ได้ดีไซน์เพื่อให้จักรยานที่ปั่นแล้วช้านะครับต้องบอกว่าความเร็วของมันเนี่ยพอๆกับเจ้า Tarmac SL6 นั่นเองนะครับ แน่นอนครับชุดขับเคลื่อนของเจ้า S-Works Rubik eTap คันนี้เป็นชุดขับเคลื่อนของ SRAM Race eTap AXS นั่นเองนะครับ ครับเราดูจักรยานลำดับที่ 4 ที่ทาง Cycling News เขาจัดลำดับไว้ลำดับที่ 4 คือจักรยาน Riis Avoid Advance 1 นั่นเองครับ ต้องบอกว่าเราเอ่ยถึงจักรยานยี่ห้อ Riis เนี่ยเราต้องนึกถึงผู้หญิงเลยนะครับ คนที่เป็นผู้หญิงก็จะใช้จักรยานยี่ห้อ Riis กันเกือบจะหมดเลยครับ เพราะว่า Riis เนี่ยตัวเฟรมเองค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ระยะ Riis เองค่อนข้างที่จะสั้นเมื่อเทียบกับจักรยานที่เป็นของผู้ชาย ต้องบอกว่าระยะ stat ที่สูงระยะ reach ที่สั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราปั่นจักรยานได้ดี ไม่ต้องก้มจนเกินไปนะครับ และเจ้า Riis คันนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 8.8 กิโลนะครับต้องบอกว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่ดีเลยครับเหมาะสำหรับผู้หญิง เพราะว่าน้ำหนักจักรยานไม่ได้หนักเยอะนะครับ และขนาดหน้ายางที่รองรับได้นะครับคือขนาด 35 มิลลิเมตรส่วนชุดขับเคลื่อนเนี่ยของเจ้า Riis Avoid Advance 1 คันนี้เขาใช้ ชุดเกียร์ของ Ultegra ที่เป็นตัวเกียร์หน้านะครับ ส่วนเกียร์หลังเนี่ยเขาใช้ Shimano GRX นั่นเองนะครับ ครับเราดูจักรยานลำดับที่ 3 ที่ทาง Cycling News เขาจัดลำดับไว้ลำดับที่ 3 นะครับ ก็คือ Cues Agi C62 นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าจักรยานคันนี้เรามาดูที่น้ำหนักกันนะครับ ต้องบอกว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาเลยครับ อยู่ที่ 7.8 กิโลนะครับ ถือว่าเบาเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงตัวเฟรมที่มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ความกว้างของหน้ายางที่รองรับได้ตัวนี้อยู่ที่ 28 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ และรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ทาง Cues ให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Seat Post หลักอานล้อที่เป็นตัวคาร์บอนนี่ก็ส่งผลให้น้ำหนักโดยรวมของจักรยานคันนี้ ต้องบอกว่าเป็นน้ำหนักที่เบาเลยนะครับ ผมดูจากอุปกรณ์คันนี้แล้วนะครับ ที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นล้อที่เป็นคาร์บอน ตัวสลักอานที่เป็นตัวคาร์บอนเหมือนกัน ต้องบอกว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ ถ้าเทียบกับจักรยานแบรนด์อื่นรวมไปถึงดีไซน์ของเฟรมที่เป็นลักษณะ Endurance ทำให้เราปั่นสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับ และเรามาดูชุดเกียร์นะครับ คันนี้เขาให้ชุดเกียร์ที่เป็น Ultegra Groupset ของ Shimano นั่นเองนะครับ ครับเรามาดูจักรยานลำดับที่ 2 ที่ทาง Cycling News เขาจัดลำดับไว้ลำดับที่ 2 คือ Cefiro Caledonia 5 Force eTap นั่นเองครับ ต้องบอกว่า Cefiro คันนี้เขาดีไซน์เฟรมค่อนข้างที่จะเป็นแบบผสมนะครับ กึ่ง Endurance และก็กึ่ง Aero นะครับ ต้องบอกว่าเขาทำให้จักรยานคันนี้สามารถปั่นทำความเร็วได้นั่นเองนะครับ น้ำหนักของเจ้า Cefiro Caledonia คันนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กิโลกรัม ต้องบอกว่าน้ำหนักที่เบาเลยนะครับ รวมถึงหน้ายางนะครับ สามารถรองรับได้ที่ 34 มิลลิเมตรต้องบอกว่าเป็นหน้ายางที่กว้างเลยนะครับ และข้อดีข้อหนึ่งของ Cefiro Caledonia คันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาให้มาด้วยคือตัว Power Meter นั่นเองนะครับ และส่วนชุดขับเคลื่อนของ Cefiro Caledonia คันนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดขับเคลื่อนของ SRAM 12 Speed Force eTap AXS นั่นเองนะครับ ครับเราดูคันสุดท้ายที่ทาง Cycling News เขาจัดลำดับไว้เป็นลำดับที่ 1 ในจักรยานที่เป็น Endurance Bike นะครับ คือเจ้า Giant Defy Advance Pro 1 สังเกตจากตัวเฟรมนะครับ ต้องบอกว่าตัว Head Tube เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ เป็นจักรยานที่เป็น Endurance Bike แน่ ๆ เลยนะครับ ดีไซน์ของเขานะครับ ต้องว่าตัวเฟรมเนี่ยเขาสามารถปรับระดับความยืดหยุ่นของตัวจักรยานได้ที่เขาเรียกว่าระบบ D-Fill นั่นเองครับ รวมไปถึงตัวแฮนด์จักรยานที่สามารถรองรับการกระแทกได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และเจ้า Giant Defy Advance Pro 1 ให้สังเกตที่ตัว Top Tube และก็ Down Tube ครับ จะสังเกตว่าตัว Top Tube เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียวแล้วก็ Down Tube ค่อนข้างที่จะใหญ่ ตัวนี้เขาบอกว่าเวลาเข้าโค้งนี่ทำให้เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำนั่นเองครับ รวมไปถึงตัวกะโหลกที่เป็น power core ที่ช่วยในการควบคุมในการเหยียบแป้นหรือว่าเหยียบ pedal ในการทำให้เกิดประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักของเจ้า Giant Defy Advance Pro 1 น้ำหนักของ จักรยานคันนี้อยู่ที่ 8.5 กิโลครับ หน้ายางที่สามารถรองรับหน้ากว้างได้ถึง 35 มิลลิเมตรต้องถือว่าหน้ายางค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ ส่วนชุดขับเคลื่อนเนี่ยเขาใช้ของ Shimano Ultegra Di2 นั่นเองนะครับ ครับ นี่ก็คือ 9 จักรยานที่เป็นประเภท Endurance Bike ที่ปั่นระยะทางไกลๆปั่นแล้ว save ร่างกายตัวเองปั่นแล้วสะดวกสบายนะครับ ที่ทาง Cycling News เขาจัดลำดับไว้ 9 ลำดับนั่นเองครับสำหรับคนที่มองหาจักรยานที่เป็น Endurance Bike ผมว่าข้อมูลชุดนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาหรือจะซื้อจักรยานที่เป็น Endurance Bike นั่นเองนะครับ ครับและสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบนะครับ อย่าลืมผมฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนดังๆ ให้กับทาง CyclingStory กันด้วยนะครับ ครับวันนี้ CyclingStory ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ